สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงงานเด่นเลขนำโชคค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของงานเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็มีเลขนำโชคด้วยนะคะ การทำนายครั้งนี้เนี่ยให้ผลในช่วงเดือนเมษายนทั้งเดือนเลยนะคะ แล้วก็ ผลของไพ่นะคะ ต้องบอกว่าเป็นการทำนายรวม ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการดูให้เกิดประโยชน์ก็คือการที่คุณนำเอาวิธีการป้องกัน แล้วก็แก้ไขปัญหาที่คุณคิดว่าเหมาะกับคุณนำเอาไปใช้ อันไหนที่คุณคิดว่าดีว่าใช่รับไป อันไหนที่คุณคิดว่าไม่ดีไม่ใช่ไม่ตรงไม่ต้องรับไปนะคะ ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำในรายบุคคลต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครที่ต้องการที่จะดูดวงกับส้ม หรือต้องการที่จะเรียนดูดวงไพ่ยิปซีแบบออนไลน์กับส้ม สามารถสอบถามเข้ามาได้ทางไลน์แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไลน์เต็มนะ ติดต่อทางไลน์มาแล้วไลน์เต็มสามารถทักเข้ามาทัก inbox เข้ามาทางเพจแล้วก็ Facebook ได้เลยนะคะ แล้วก็อยากให้ดึงดูดนะคะสิ่งดีๆ จากการทำนายคลิปนี้ไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะขอ add เป็นเพื่อน หรือว่ากดติดตามใน Facebook ส่วนตัวของส้มเนาะก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าส้มจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีในเกือบทุกสัปดาห์นะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มนะคะ โอเค เริ่มในเรื่องของการงานกันก่อนเนาะนะคะ การงานเนี่ยใบแรกไพ่พลังงานใบแรกที่ขึ้นนะคะ ก็คือไพ่ The World หัวกลับนะคะ The World หัวกลับ ต้องบอกว่ามีความรู้สึกว่า เราอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างใหม่ๆนะบางคนอาจจะคิดทำธุรกิจใหม่งานใหม่อะไรก็ตาม เพราะว่ารู้สึกว่าที่เดิมๆมันไม่โอเคแล้ว รู้สึกว่าที่เดิมๆมันไม่ใช่ safe zone มันไม่ใช่ที่อะไรที่ดีกับเรา เรารู้สึกว่ามีคนจ้องมอง การทำธุรกิจมีคนเพ่งเล็ง หรือว่าธุรกิจที่เราทำอยู่เราต้องการประสบความสำเร็จมากกว่านี้แต่มันยังไม่ได้ นะคะ ค่อนข้างเครียดอะต้องบอกว่าชาวสิงห์ในช่วงต้นเดือนเมษาเนี่ยมันมีสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ หลาย ๆ อย่างที่เราทุ่มเทไปในเรื่องการทำงานมันไม่เป็นอย่างที่เราหวังประมาณนั้นเลยนะคะ แต่ก็ยังไม่ย่อท้อส้มต้องบอกจริง ๆ ถึงแม้ว่าในบางคนอาจจะโดนกลั่นแกล้งในเรื่องของงานด้วยนะ อันนี้ไพ่ขึ้นเลยนะ The Devil นะคะ คุณไม่ท้อ คุณต้องการความสำเร็จและกระหายความสำเร็จมากนะคะ The Devil คุณไม่ยอมแพ้เลยเอาจริง ๆ ในชีวิตนี้คุณคิดว่าคุณต้องได้รับชัยชนะ ถึงแม้ว่าจะถูกกลั่นแกล้งนะคะเพราะส้มเห็นไพ่แหละนะคะ อาจจะเกิดจากความโดดเด่นของคุณอะไรก็ตามนะคะ คุณไม่สนใจ คุณนิ่งนะคะ ส้มเห็นว่าโอเค คุณอาจจะมีความรู้สึกข้างในนะคะ ที่มีความรู้สึกว่าโหทำไมต้องมาทำกับเราขนาดนี้ด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของการงานการเรียนนะมีคนไม่ชอบเรา นะคะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์มีผลกระทบ แต่ว่าเรานิ่งได้นะ เรานิ่งได้ เพราะว่าเราต้องการความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเรานิ่งเราไม่สนใจคนที่ทำไม่ดีกับเรา ถึงแม้ว่าเขาจะเคยทำอะไรเราได้มาก่อนหน้านี้ แต่ณตอนนี้เราคิดว่าเราจะสู้แล้วนะ เราจะนิ่ง แล้วถ้าเกิดมาทำอะไรเราอีก เราจะสู้แล้วนะ ฉันก็สู้คนนะจ๊ะ ประมาณนี้เลยนะคะ งานที่คุณทำได้ดีนะคะ ต้องบอกว่ามันอาจจะเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาหรือว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของงานผับบาร์อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะแล้วก็มีในเรื่องของงานที่เกี่ยวกับผู้หญิงทั้งหมด เพราะว่าคุณมีความละเอียดรอบคอบนะชาวสิงห์นะคะ บางคนอาจจะทำงานเป็นแม่บ้านอยู่เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้ดีนะคะคือคุณ ไม่ขาดความละเอียดรอบคอบเลยในการทำงานนะคุณแบบ คุณค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรรอบคอบเนาะแล้วก็ครอบคลุมด้วยนะคะในการทำงานดีมากๆเลยนะคะผู้ใหญ่ที่ให้คุณกับคุณเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะผู้หญิงผิวขาวอวบนะคะแล้วก็มีผู้ชายด้วยอาจจะเป็นชาวกรกฎก็ได้นะคะเนี่ยผู้ชายที่มีลักษณะเก่งงานชอบทำงานเนี่ย นะคะแต่ถึงกระนั้นอะตัวของชาวสิงห์เองถึงกระนั้น <laughs> นะคะอาจจะใช้คำแลดูเหมือนนิยายไปหน่อย แต่ถึงอย่างนั้นอะคือต้องบอกว่าชาวสิงห์อะนะคะ คือ เราอะรู้อยู่ลึกๆแหละว่าถ้าเกิดเราทำงานเป็นลูกน้องอะนะคะหัวหน้าเขาก็ต้องทำดีกับเราอยู่แล้วนะคะซึ่งมันก็เราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่เหมือนกับเราทำอะไรที่เป็นของเรา นะคะ การที่หัวหน้าเขายอมเราแต่ว่าบางทีลึกๆอาจจะมีไม่ชอบเราบ้างนะ The Magician หัวกลับเรารู้สึกว่าคนในลักษณะที่เป็นหัวหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขายอมเราแต่จริงๆก็คือเขาก็ได้ผลประโยชน์ด้วยซึ่งเรารู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นการแบบ ไม่ได้จริงใจ ซึ่งเรารู้สึกว่าถ้าเราไปทำอะไรเองมันจะดีเสียกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวสิงห์เนี่ย มีการคิดที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจทำอะไรเป็นของตัวเองหรือเริ่มงานใหม่นะคะจับงานใหม่ที่เรารู้สึกว่ามันจะดีกับตัวเราเองมากกว่านี้แน่นอนเลยกำลังคิดอยู่แล้วนะคะเนี่ย Ace of Cups หัวกลับนะคะ กำลังเริ่มแต่ไม่ได้บอกใครบางคนอาจจะคิดทำธุรกิจเสริมก่อนหน้านี้อาจจะทำมาแล้วไม่โอเคเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนธุรกิจเสริมใหม่นะคะหรือว่าอาจจะทำธุรกิจใหม่กำลังงอกธุรกิจใหม่เลยหรืออาจจะออกจากงานประจำมาทำธุรกิจส่วนตัวหรือออกจากงานประจำที่หนึ่งมาทำงานประจำอีกที่หนึ่งเพราะมีความรู้สึกว่า เฮ้ยเรามั่นใจในตัวเองนะเราไม่กลัวความเสี่ยง นะคะเรามั่นใจในตัวเองนะถ้าต้องอยู่กับคนที่เอาเปรียบเราแต่หลอกลวงเราไปเรื่อยๆเพื่อใช้งานเราเรารู้สึกว่าเราไม่ไหว เราไม่โอเคกับตรงนี้ขอพับโครงการกับคนที่ไม่จริงใจกับเราดีกว่านะคะบางคนอาจจะมีการร่วมหุ้นร่วมทุนกับเพื่อนไปแล้วแล้วโดนหลอกโดนโกงก็มีนะคะเพราะฉะนั้นก็ กำลังคิดที่จะมาทำอะไรด้วยตัวเองอยู่ พยายามกระเถิบเข้าไปที่จะมีอะไรเป็นของตัวเอง นะคะจะได้ไม่ต้องพึ่งพาหรือว่าเวลาที่คนอื่นเขาไม่พอใจนะคะเราจะได้ไม่ต้องแบบ มาคอยแบบว่าต้องคอยมารับฟังหรืออะไรประมาณนี้เนาะคนที่เขาแบบว่าไม่ชอบเราพอทำไปแล้วเขาไม่ชอบเราเนาะทำงานด้วยกันแล้วเขาไม่ชอบเราเราจะได้ไม่ต้องมามีปัญหานะคะนี่คือสิ่งที่ ชาวสิงห์ส่วนใหญ่คิดเลยในเรื่องของการทำงานนะคะ ในช่วงกลางเดือนเนี่ยต้องบอกว่ามีแนวโน้มที่จะมีชีพจรลงเท้าคือเดินทางเยอะแล้วงานที่เด่นๆเนี่ยหลายคนอาจจะได้งานที่เกี่ยวข้องกับ ธุรกิจที่เกี่ยวกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะหรือว่าการเรียนภาษาต่างประเทศก็ดีมากๆธุรกิจที่ทำได้ดียวดยานพาหนะก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันการเดินทางการนำเข้าส่งออกทำได้ดีมากๆนะคะหรือจะเป็นการเลี้ยงสัตว์ก็ทำได้ดีข้าราชการทหารตำรวจทำได้ดีมีความก้าวหน้านะคะ โอเคค่ะ มาดูกันในเรื่องของการเงินนะคะชาวสิงห์การเงินของชาวสิงห์เนี่ยต้องบอกว่า คือมันไม่คล่องตัวตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะ บางคนอาจจะเสียเงินกับลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงนะคะหรือ เด็กๆรอบตัวของคุณก็ได้นะคะเสียเงินไปเยอะเลยตั้งแต่ต้นเดือนเลยเงินรั่วนะคะ แล้วก็อยากได้เงินเข้ามาเพิ่มนะคะแต่ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยมีเงินเก็บอยู่นะเพียงแต่ว่าไม่อยากเอาเงินเก่ามาใช้นะนะคะแล้วก็อาจจะต้องระวังที่คุณรู้แหละว่ามีใครจ้องที่จะโกงเงินคุณอยู่ <laughs> นะมีคนจ้องโกงเงินคุณเยอะเนาะนะคะทั้งไพ่ The Devil นะคะทั้งไพ่ The Magician นะจ้องเอาเปรียบหรือว่าจ้องขโมยของคุณขโมยเงินคุณอะไรประมาณนั้นนะเอาเปรียบเรื่องเงินคุณอ่ะคุณรู้ดี นะคะ คุณก็อาจจะต้องระมัดระวังตัวคุณเองก็ระมัดระวังแหละที่จะไม่ให้ใจคนพวกนี้มากเกินไปนะเนี่ยหนึ่งถ้วยหัวกลับคุณเองระมัดระวังค่ะที่จะไม่ไว้ใจคนพวกนี้มากเกินไป นะคะพยายามนิ่งเพื่อที่จะระมัดระวังแล้วก็ดูเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ให้ทำต่อไปเนาะนะคะในช่วงกลางเดือนคุณจะมีความรู้สึกมีความสุขกับตัวเอง ได้วางแผนในการใช้เงินมีความอุดมสมบูรณ์นะคะช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่มีความสุขมากๆนะ รู้สึกว่าใจเราสู้ใจเราไหวแล้วก็รู้สึกมีความสุข กับเงินที่มี ใช้เงินเพื่อซื้อความสุขของตัวเองจริงๆไม่ใช่เพื่อให้ใครมาเห็นว่าเรามีเหมือนเขาเนี่ยสิ่งเนี้ยคือสิ่งที่แบบ ชาวสิงห์มีชาวสิงห์กลับมาพอใจในตัวของตัวเองนะคะแล้วก็อาจจะยังต้องระวังในการโดนโกงโดนหลอกต่อเนาะนะคะ ช่วงประมาณปลายเดือนสุดๆเนี่ยมีเงินรั่วบ้าง นะคะอาจจะเป็นการลงทุนนะเริ่มที่จะลงทุนกับธุรกิจใหม่ประมาณนี้เลยนะคะอาจจะเริ่มเรียนใหม่ต้องเอาเงินไปลง เอาเงินไปจ่ายค่าเทอมอะไรก็ตาม นะคะอาจจะมีในเรื่องนี้ด้วยนะคะแต่ว่ามันเป็นการเสียเงินเล็กน้อยต้องบอกแบบนี้นะคะคือต้องบอกว่าหลายๆคนที่จ้องจะโกงเงินชาวสิงห์เนี่ยคือเขาเห็นว่าชาวสิงห์มีเงินเยอะแหละแล้วเขาคิดว่าแค่เขาโกงคนเดียวเนี่ย ขนหน้าแข้งชาวสิงห์คงไม่ร่วงซึ่งไม่ร่วงจริงๆนะคะแต่ก็ไม่ควรเสียให้คนแบบนี้ป่ะ คนที่ไม่จริงใจกับเราอ่ะไม่ควรเสียนะคะ ขนหน้าแข้งแม้แต่เส้นเดียวก็ไม่ควรเสียให้คนที่ไม่ซื่อสัตย์กับเรานะคะถ้าเราดูออกอ่ะจะให้ทำไม เนาะอ่ะมาดูนะคะสำหรับในเรื่องของ <coughs> สุขภาพเนาะสุขภาพชาวสิงห์นะคะต้องบอกว่าต้องระวังความเครียดและความคิดมากบางคนอาจจะมีปัญหาสายตานะเนี่ยต้องระวัง แบคทีเรียนะ ความสะอาดต้องระวังต้องรักษาเนาะคอนแทคเลนส์ดวงตาต้องระวังให้มากนะคะในเรื่องสายตาแล้วก็อย่างที่บอกโรคซึมเศร้าโรคเครียดถ้าเป็นมากต้องพบแพทย์เท่านั้นเลยนะคะ กรดไหลย้อนอย่างรุนแรงนะเนี่ย King of Cups นะคะ King ถือถ้วยหัวกลับกรดไหลย้อนค่ะกรดไหลย้อนระวังให้ดีทานเยอะนะทานเยอะนะเนี่ยแล้วบางทีทานเยอะมากเกินไปอาเจียนอะ <laughs> นะชาวสิงห์ต้องระวังนะคะคือบางทีส้มมีความรู้สึกว่าชาวสิงห์ทานดึกทานมื้อดึกบ่อยนะแล้วก็เป็นอย่างรุนแรงได้เลยนะคะ แล้วก็มี The Star หัวกลับนะคะอาจจะต้องระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับอาการหน้ามืดพักผ่อนไม่เพียงพอประมาณนี้เลยหรือโรคที่เกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองเนี่ยต้องระวังความเครียดอะไรต่างๆมันไปกดดันหัวนะคะ มาดู ผู้อุปถัมภ์นะคะหรือว่าโชคลาภของชาวสิงห์นะคะ ในเดือนเมษายนนี้มีไหมนะคะมาจากทางใดบ้างนะคะ มีไหมมาจากทางใดบ้างนะคะ มาจากคนสองลักษณะเลยนะคะมาจากคนสองลักษณะต้องบอกว่าโชคลาภมีค่ะนะคะแล้วก็อาจจะมีมากกว่า 50% ด้วยซ้ำนะคะมาจากคนผิวขาวอวบนะคะชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันแล้วก็มาจากคนที่มี รูปร่าง smart นะ ผิวอาจจะแบบคล้ำแดดง่ายหรือไม่ได้ขาวมากหรือไปทางคล้ำได้เลยแต่ไม่อ้วนนะไม่อ้วนค่ะ smart นะคะ อาจจะตัวแน่นๆได้ นิดหนึ่งเขาเป็นคนกระดูกใหญ่อะค่ะสังเกตดีๆถ้าอ้วนก็คือจะแบบอ้วนไม่มากไม่ฉุประมาณนี้เลยนะคะแต่ไม่ผอมไม่ผอมกระหล่อง smart กำลังดีนะคะจะเป็นคนที่นำโชคลาภมาให้คุณค่ะอาจจะเป็นคนที่ทำงานร่วมกันกับคุณหรือคนที่ร่วมหุ้นร่วมทุนกับคุณอยู่ก็ได้นะคะมาดูเลขนำโชคนะคะ1เดือนส้มให้หนเดียว ไปบริหารกันเอาเองนะคะแล้วก็นำเลขนี้ไปใช้ทำอะไรก็ได้นะคะที่คุณคิดว่าดีกับคุณนะคะ เลข9เนาะ4 944ค่ะชาวสิงห์ชาวสิงห์ นะคะ944นะคะ944 944ค่ะ โอเค มาดู ไพ่ Oracle ค่ะแนะนำชาวสิงห์ยังไงนะคะในเรื่องของ การทำให้จิตใจดีเนาะนะคะส่งเสริมในเรื่องการงานการเงินนะคะมีอะไรจะบอกชาวสิงห์บ้าง นางฟ้าบอกว่าสปริงนะคะ เวลาเครียดไปผ่อนคลายกับดงดอกไม้ <laughs> หรือจะจัดดอกไม้เนี่ยซื้อดอกไม้นะคะมาจัดไว้ที่บ้านก็ได้ นะคะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้แพงเนาะนะคะตามตลาดอะไรเงี้ยกุหลาบก็เอามาจัดนะคะมีดอกไม้แซมนิดหน่อยมันจะทำให้เราสดชื่นหรือจะซื้อเป็นต้นไม้เล็กๆเลยก็ได้นะคะก็เราก็ได้รดน้ำไปด้วยได้เห็นการเจริญเติบโตทุกวันมันจะช่วยทำให้คุณได้ผ่อนคลายเวลามองเห็นพวกเขาหรือในวันหยุดเนี่ยคุณอาจจะไป นั่งสวนสาธารณะหรือว่าไปถ่ายรูปกับดอกไม้ไปชื่นชม ธรรมชาติก็ได้ไม่ต้องถ่ายรูปก็ได้ชื่นชมธรรมชาตินะคะมันจะทำให้คุณผ่อนคลายแล้วก็ได้เคลียร์สมองอะไรที่มันรกๆนะคะเก่าๆนะคะก็จะได้มีการเคลียร์แล้วก็พร้อมรับพลังงานใหม่ที่เข้ามานะคะ ไพ่บอกว่าให้ชะลอนิดนึงอย่างที่คุณอยากจะชะลอนั่นแหละในเรื่องของการลงทุนร่วมหุ้นร่วมทุนอะไรกับใครก็ตามอย่างที่ส้มบอกว่าระวังมีคนรอที่จะโกงเงินคุณอยู่เพราะฉะนั้นระวังการร่วมหุ้นร่วมทุนกับใครชะลอไว้ก่อนไพ่บอกว่า pattern please นะคะอดทนนิดนึงแล้วก็ดู some research 2ใบนี้นะคะมาคู่กันเพราะฉะนั้นส้มจะบอกเลยว่าความสำเร็จอะไรต่างๆอาจจะต้องรอนิดนึงและต้องมีการค้นคว้านะคะสืบสาวนะคะต้องมีการดูอ่ะ ต้องหาข้อมูลอ่ะให้มากกว่าเดิมคุณจะทำธุรกิจอะไรและทำกับใครเขาเป็นคนยังไง เขาเป็นคนยังไงนะคะต้องดูว่าเขาอ่ะดีจริงหรือเปล่าประวัติการทำงานของเขาการร่วมหุ้นร่วมทุนของเขากับคนอื่นดีไหมนะคะคุณต้องดูให้ดีผลิตภัณฑ์คุณจะไปเป็นตัวแทนผลิตภัณฑ์อะไรเขาขายดีจริงหรือเปล่าขายได้จริงไหมมีคุณภาพจริงไหมต้องตรวจสอบและใช้เวลาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพื่อลดความเสี่ยงในการที่จะโดนโกงหรือว่าโดนหลอก อันนี้ต้องระวังให้ดีนะคะแม้กระทั่งในการหางานใหม่ๆก็ต้องดูว่าที่ทำงานใหม่เป็นยังไงนะคะก็ต้องดูดีๆค่ะนะคะอดทนไม่ต้องใจร้อนไม่ต้องรีบร้อนนะคะอย่างที่คุณคิดนั่นแหละว่าอาจจะต้องชะลอไว้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆดูไปและทุกอย่างจะดีเองนะคะขอบคุณมากๆนะคะชาวสิงห์นะขอให้ชาวสิงห์ทุกคนนะคะร่ำรวยนะคะมีความสุขโชคดีค่ะในเรื่องของการงานการเงินนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงทุกคนไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ